ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ พอดีว่ามี เคยทำวิดีโอตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าลบไฟล์ที่คอมพิวเตอร์ไม่ยอมให้ลบตัวหนึ่ง มานำเสนอแล้วก็ มี เพื่อนๆ เข้ามาดูแล้วก็บางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ และผมก็ได้ บอกเผลอนะครับบอกไปว่าลบได้ทุกไฟล์แต่ว่าบางครั้ง มันก็มีเนาะที่ลบไม่ได้นะครับ บางไฟล์ที่ลบไม่ได้บ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมา มีวิธีนะครับอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะลบได้นะครับซึ่งไฟล์ของคุณเนี่ย ก็ อาจจะใช้โปรแกรมนี้ลบได้นะครับซึ่งโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่ เรียกว่ามีความสามารถอีกชนิดหนึ่งในการลบข้อมูลนะครับไฟล์ตัวนี้ก็ไม่เยอะนะครับ1 เมกะไบต์เองนะครับซึ่งรวมเป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า Patch Too Long Pro Utility นะครับ เป็น Portable แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Crack นะครับเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ ซึ่งผมก็เอามาจากทาง อินเทอร์เน็ตนะครับเป็นของคนอังกฤษนะครับ ผมก็ไปฟังมาผมก็เอามาแล้วผมก็มาเอามาแบ่งปันนะครับ ทีนี้ถ้าหากสมมุติว่าเราต้องการจะลบบางไฟล์ ที่ผมเคยแสดงให้ดูอย่างเช่นพวกไฟล์ที่มันโดนซ่อนนะครับซึ่งปกติไฟล์ของเราก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับอย่าง ในไดรฟ์ C ของเราเนี่ยเราก็จะเห็นแค่นี้แต่ถ้าหากสมมุติว่าเราโชว์ มันคือวิธีการโชว์ถ้าเราโชว์ไฟล์ถูกซ่อนเนี่ย มันก็จะมีไฟล์อีกหลายๆไฟล์ที่ถูกซ่อนซึ่ง ไฟล์เหล่านั้นที่ มีส่วนนี้ที่ถูกซ่อนอ่ะ มันอาจจะมีหลายๆเหตุผลคือคอมพิวเตอร์ไม่ยอมให้ลบเพราะว่า ถ้าโดนลบปุ๊บคอมมันก็จะไม่ทำงานอย่างนี้ใช่ไหมครับคอมมันก็ต้องแน่นอนครับต้อง ปฏิเสธนะครับซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะเป็นลบไฟล์เหล่านั้นไม่ออกแล้วเราก็ มา งงว่าเอ๊ะทำไมลบไม่ได้ โอเคนะครับจะไม่พูดมากแล้วจะไปแสดงนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับซึ่งโปรแกรมนี้ผมก็หาวิธีอัพให้ง่ายมากที่สุดต่อในการดาวน์โหลดนะครับซึ่งเป็นของ Google Drive นะครับ ซึ่ง ผมอยากให้เพื่อนๆมาโหลดในบล็อกของผมนะครับซึ่ง ถ้าเข้ามาลิงก์ตัวนี้นะครับผมจะเอามาวางไว้ช่อง description ช่องอธิบายข้างล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะก๊อปไปให้นะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วปุ๊บก็ ไปที่ หน้านี้ครับแล้วก็เข้ามาที่ patch ลองเนี่ยครับพอคลิกปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดทำการดาวน์โหลดให้เราเลย แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับก็จะดาวน์โหลดเลยแต่ทีนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับพอโหลดแล้วปุ๊บผมจะสอนติดตั้งเลยได้นะครับก็ Open ก่อนครับ Open ดึง โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดนะครับติดตั้งก็คือตัวนี้นะครับ ติดตั้งinstall เลย กด พอ install เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่ง run now ครับเอาติ๊กออกเสร็จแล้วก็โอเคนะครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปเปิดตัวโปรแกรมนั้นออกมาก่อนนะครับคลิกขวาชื่อนี้นะครับอโปรแกรมก็ patch too long to pro นี่ครับคลิกขวา open ยังคลิกตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยคลิกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้แล้วก็ open file location นะครับตำแหน่งเปิดตำแหน่งของไฟล์ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาโฟลเดอร์ crack เนี่ย วางเข้ามานะครับลากเข้ามา ไว้ตรงนี้แล้วก็ replace แทนที่ไปเลยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้ตัวโปรแกรมสมบูรณ์แล้วครับแค่นี้นะครับใช้ง่ายๆเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดเลยนะครับเปิด พอเราเปิดแล้ววิต่ออันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานครับ เมื่อกี้ที่ โอเค ทีนี้เราจะไปลองลบ Recycle Bin ใน Drive C ดูนะครับนี่ก็จะเป็นโชว์ได้ของเราทั้งหมดแล้วก็เปิดบวกเข้าไป เปิดโชว์เข้าไปเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้ข้างล่างก็จะมีแท็บ ขึ้นว่า delete ข้างล่างนะครับแล้วก็ delete เลย confirm deleting selected file โอเคนะครับก็แปลว่า confirm ในการที่จะลบไฟล์ที่ถูกเลือกนะครับแล้วก็ yes successfully completed นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยเห็นไหมครับไฟล์นี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ลองใช้ วิชา การลบแบบนี้ไปลองลบไฟล์ของเราดูนะครับก็ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ